I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่คีร่ากันนะครับทุกคน พลังแฝงในตัวคีร่าเนี่ยที่ผมใช้อะผมจะใช้เป็น Curse of Death นะครับ แล้วส่วนไอเทมผมก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับ หรือไอชิ้นสุดท้ายเนี่ยเกาะเกิดอะเราจะสลับกับลูกแก้วก็ได้นะครับ ถ้าเกาะเกิด cooldown เราใช้ลูกแก้วก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วส่วน rune ก็จะเป็น Desolate แปด Rage สอง Spirit สิบ แล้วก็ Strength สิบ นะครับทำไมผมถึงใส่ Rage มาสองใช่ไหม เวลาเรายิง skill สองอ่ะ เราจะยิงเป็นเวท แล้วเราจะติดขีดด้วยนะ skill สองอ่ะ เออ มันก็เลยเหมือนใส่แบบ ถ้าเราดวงดีก็ติดขีประมาณเนี้ยครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นคีร่านะครับว่าต้องเล่นยังไงในช่วงต้นเกมนะ เล่นยังไงให้มีของนะครับ แล้วก็จะล้วง carry เขายังไง เทคนิคการล้วงอะไรพวกเนี้ยครับ ผมจะสอนในคลิปนี้นะครับ คือคนที่เล่นคีร่าเนี่ยต้องเป็นคนที่ใจเย็นหน่อยนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ รอจังหวะดีๆนะ แล้วก็ค่อยเล่นนะครับ เพราะว่าตัวมันอะมีโอกาสเข้าอะใน fight หนึ่งอะก็ครั้งเดียวครับ แต่จริงๆเลยนะ คือครั้งเดียวนะ แต่ถ้าจะเล่นสองครั้งก็ได้นะครับ ถ้าฝั่งเขาประมาทจริงๆนะ แต่แบบเข้าทีเผลอครับ คือมันได้แค่ครั้งเดียวนะ เราก็ต้องใจเย็นๆนะ เข้าแล้วก็ต้องคิดว่าฆ่าได้นะครับ ถึงเข้านะ ถ้าเข้าแล้วฆ่าไม่ได้แล้วเราออกยากนะครับ คือคีร่าเนี่ยถ้าเล่นต้นเกมแล้วตายบ่อย คือของเราจะมาช้ามากเลยนะ เพราะว่าตอนตายเนี่ยเราก็เสียเวลาในการฟาร์มนะครับ เพราะว่าคีร่าเนี่ยต้นเกมเนี่ยมันอ่อนแอมากเลยนะ แต่ว่าช่วงกลางเกมถึง late game เนี่ยคือมันจะเก่งเลยนะครับ แบบเข้าชุดเดียวเนี่ยคือ mage carry assassin ฝั่งเขานี่คือตายได้หมดเลยนะ เนี่ยก็เราก็ฟาร์มเสร็จแล้วเราก็มา tag กลางนะครับ พยายาม tag tag ทุกเลนอะ คือ คือผมคิดว่าเพื่อนน่าจะเข้าใจนะครับ ว่าเวลาเราเล่นป่าแบบป่า late game อย่างเงี้ยแล้วเรา tag เยอะๆอะเพื่อนก็คงจะไม่ว่าหรอกครับ ผมคิดว่านะ ถ้าเขาเข้าใจเกมนะครับ ถ้าเขาเข้าใจในตัวคีร่าด้วยนะ อืม เกมนี้ผมจะจบล่างนะครับ เนี่ยพอจบล่างป่ะ creep ล่างจะชนอีกอะผมก็ tag ล่างต่อ ผม tag กลางมาเสร็จผมก็ tag ล่างต่ออีก แบบ คือช่วงต้นเกมเนี่ย คือเราต้องหาเงินเยอะๆนะครับคีร่าเนี่ย ถ้าหาเงินได้ให้รีบหานะ เนี่ย อย่างนี้คือล้วงได้ละ มีเพื่อนกดดันให้ไวโอเลตไม่น่าจะหนีเราได้นะครับ โอเคครับ first blood ไป อย่างนี้นี่เป็น เลิกงามยามดีนะ <laughs> ที่เราได้ first blood นะ เสียดายนะตัวนี้เราไม่ได้นะ ถ้าเราได้อีกก็ น่าจะของไวกว่านี้นะ คือ คีร่าเนี่ย เล่นเนี่ยคือลาดได้ลาดไปเลยครับ อย่าไปกลัวเพื่อนว่าเพื่อนจะด่านะ เพราะว่า ถ้าเราลาดได้เรามีของเสร็จเรามาทำเกมได้เนี่ยคือมันมีประโยชน์กับเพื่อนมากๆเลยนะ จังหวะนี้ผมก็ลงมา เดี๋ยวเนี่ยคือเห็นปะคือผมเห็นผมเห็นแบบ creep กลางอะแล้วเห็นว่า ผมยังไม่จำเป็นที่ต้องไปรีบ fight แล้วเพื่อนก็มารวมกันตรงกลางอย่างเงี้ย ผมก็มาแท็กกลางก่อน แท็กกลางคือถ้าเราแท็กกลางแล้วถ้าฝั่งเขามารวมแท็กกลางกันอีกเราก็จะได้บวกนะ แต่อันนี้คือไม่ได้บวกนะครับ เกมเนี่ยเลนบนเป็นโอเมนนะ เพราะฉะนั้นนะผมเลยจะไม่ค่อยไปยุ่งกับมันนะ ผมจะปล่อยมันไปนะไอโอเมน เพราะว่า อืมถ้ามันกด skill สองได้ถูกจังหวะอย่างเงี้ยคือเหมือนว่าผมแบบ อาจจะบางทีคืออาจจะต้องใช้ ulti เพื่อเข้าไปฆ่าเขาไง ผมก็เสีย ulti ฟรีนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากมาทำนะ เกมเนี่ยผมจะเล่นอยู่กลางกับล่างนะ คือด้วย carry เขาเป็นไวโอเลตอะคือไวโอเลตถ้า ถ้ากลิ้งแล้วอะโอกาสรอดนี่คือน้อยมากแล้วนะ พยายามรอแบบเขากลิ้งแล้วเราก็ค่อยเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ลิกเตอร์เรามาเติมแล้วนะเขาเคลียร์บนมาแล้วนะเนี่ยเขาสั่งโจมตีอย่างนี้แสดงว่า เนี่ยเราต้องรอเล่นล่างแล้ว เพราะว่าล่างจะบวกแล้วเนี่ยลิกเตอร์สั่งโจมตีแล้ว เราต้องสังเกตเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนเราพร้อมหรือไม่พร้อมครับเนี่ยถ้าเจอทีมแบบเนี้ยคือยังไงคีร่าก็ ก็เล่นง่ายครับในช่วงต้นเกมเพราะว่าเหมือนว่าทีมเราเล่นนะ ถ้าเจอทีมแบบไม่เล่นเลย ก็เล่นยากครับช่วงต้นเกมเนี่ยอย่างเงี้ยไวโอเลตอ่ะไม่กล้ามากันหรอกป้อมเนี้ยถ้ามากันอ่ะโดนต่อให้มีบอลดัมเห็นป่ะดูเขายืนดิเขาเปิดแหวนละบอลดัมได้แหวนไวจังวะทุกคน <laughs> หรือบอลดัมไม่ออกบูทเลยอืมแสดงว่าแบบ คือกะการผมเต็มที่เลยนะจังหวะนี้ผมได้อยู่นะ ยังได้เพลมานะเนี่ยคือเราเล่นแค่นี้แหละทุกคนคือดูดีๆนะ เห็นป่ะคือผมเล่นใจเย็นมากนะถ้าผมเข้าไปอีกเนี่ยคือ ผมน่าจะตายได้นะเพราะว่าผมไม่มี ulti ออกแล้วอะ อย่างเงี้ยคือ เราได้ป่ามาตัวหนึ่งแล้วอะแล้วผมต้องออกแล้วแหละเพราะว่าอยู่ไปผมก็ ทำอะไรไม่ได้นะไปทำอย่างอื่นดีกว่า ป้อมล่างแตกไม่เป็นไรครับ เรายังมีโอกาสได้เอาป้อมคืนอยู่นะ มันเพิ่งสี่นาทีนะ ในชิ้นที่สามผมจะขึ้นเป็นเจาะเป็นเป็นเจาะไวเล็กก่อนนะไออันเก้าร้อยหกสิบอะไอหน้ากากอะ มันมันมันค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะครับมันบวกพลังเวทเยอะแล้วก็บวกเจาะเวทเยอะนะ อันนี้คือเหมือนผมจะต้องไปกันบนแล้วนะ เพราะว่าเลกเตอร์กับเลกเตอร์กับโจ๊กเกอร์เราอยู่ล่างนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ทำไมไปอยู่ล่างสองคนอาจจะสลับเลนแล้วไม่ได้คุยกันนะหรือว่ายังไงนี่แหละมันก็มีปัญหาทางด้านการสื่อสารนะครับ อย่างนี้คือไวเลตอยู่คนเดียวนะ เรียบร้อยครับ อ่า มันยิง creep ทุกคน โอ้โห ไม่เป็นไร ถอยเลยครับ อย่างเงี้ยออกเลยนะ ถ้าเพื่อนมาเติม ถ้าเพื่อนเขามาเติมแล้ว เราออกได้เลย เราไม่ต้องฝืนเล่นต่อนะ ล้วงพลาดก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้นี้ เหมือนเราล้วงพลาดนะ แล้วเพนเขามาด้วยแหละ แล้วทำให้เขาเสีย Mark of Frost ด้วยแหละ นี่ถือว่าทำดีแล้วนะครับ เขาจะไม่มี Mark of of Frost ไว้กันเราจังหวะแบบ ที่เขาจวนตัวจะตายจริงๆอะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยคือเขาไม่น่าจะตายนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ damage แรงขนาดนั้นนะ แล้วก็เพนก็มาช่วยเขาด้วยอะ แต่เขากดไปแล้วก็ถือว่าเราได้ Mark of Frost เข้ามาครับ ก็โอเคครับผม จังหวะนี้เราได้ป้อมกลางแล้วเนี่ย เขาเนี่ย <laughs> เนี่ยสังเกตป่ะไวโอนี่แทบไม่โผล่ map เลยนะทุกคน คือ คือเขากลัวผมมากเลยนะ เขาโดนผมล้วง เขาโดนผมล้วงไปสองรอบแล้วอะ เขาก็กลัวแหละ จังหวะนี้คือโอเมนนี่น่าจะวุ่นนะนะ คือเดินดันวุ่นเลยนะ <laughs> โอเมนมา มาโผล่กลางนะ ไวโอเลตเขาเนี่ย เห็นป่ะ พอ พอเขาจะโผล่จริงอะ creep แบบอยู่ใกล้ๆป้อมเขาเขาถึงโผล่นะ เพนเข้ามาจังหวะนี้ ออกไป โอเค แรด ไม่น่าจะรอดแรดเนี่ย อ่า ไวโอเลตเหงาดิ อย่างนี้ เหงาดิ ผม ผม ผมล้วงได้นะ ผมล้วงได้นะ แต่ แต่ผมต้องรอเขาเล่นหน่อย เขากิ้งละเนี่ย โอเค เขากิ้งแล้วก็เสร็จผมนะ กิ้งแล้วก็คือจบนะ ไวโอเลต สามร้อย ได้บูด้วย โอ้โห สบาย โอเค ถือเนี่ย อย่างนี้คือเราประสบความสำเร็จในการเล่นในช่วงต้นเกมแล้วนะ อย่างนี้คือของเราจะไหลแล้วนะทุกคน ถ้าผมได้เป็นสเวนไอ hammer มาเนี่ยคือผม ผมเอาใครก็ตายแล้วเนี่ย ผม damage แรงเลยนะ ถ้าได้ไอ้นี่มา ก็ไอ้ดาบ ไอ้ดาบเวทอะครับ ไอ้ดาบที่ตีแล้วติด passive ไอ้ตีเป็นเวทอะ อันนั้นแหละ นี่คือผมยังไม่เข้าไปนะ เพราะว่าผมกลัวเขาจะจับผมนะ ผมก็เลยแบบยิงอยู่ไกลๆแบบดูเชิงไปก่อนนะ เนี่ย คือผมได้ดาบมาแล้ว เนี่ย พอผมได้ชิ้นนี้มาแล้วผมเก่งละ ทั้ง ทั้งตีไวแล้วตีแรง ชิ้นนี้คือเป็น item key ของคีร่านะ ทุกคนยังไงก็ต้องออกนะ item เนี้ย จังหวะนี้คือผมไล่ตัวบนได้นะ เนี่ย ยังไงเขาก็ต้องมีคนกลับมาสักคนหนึ่งอะ อ่ะ ต้องมีละ อาราเพนหนึ่ง นี่ผมรีบโดดไปนะ เพราะว่า ulti ผมจะหมดนะ คือถ้า ulti ผมหมดอะ skill หนึ่งกับ skill สองอะ คือมันจะ reset นะครับ คือผมก็เลยต้อง ต้องรีบใช้ไง คือเหยียบไม่โดนก็ไม่เป็นไร ผมมีโอกาสเหยียบได้อีกรอบนึงนะ วิธี combo คีร่านะครับ ก็มันก็ไม่เยอะนะ มันก็มีแค่สองแบบนะครับ ก็คือ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองแล้วก็ยิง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 แต่ถ้าแล้วก็มี combo นึงก็คือ skill สองก่อนแล้วค่อย skill หนึ่งเข้าไป อันนี้ในกรณีที่เขาอยู่ไกลๆที่เราแบบล้วงไม่ถึงนะครับ คือเราก็ใช้ skill สองเนี่ยอย่างเงี้ยล่นระยะเข้าไปแล้วเราก็ไปใช้ skill หนึ่งเหยียบนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเบากว่า combo ที่ใช้หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองจะแรงกว่านะ แต่อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าแบบแค่แค่เราเกี่ยวได้เราทำ damage ให้เพื่อนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนก็เก็บงานให้เอง ข้างล่างนี่ลุมยำอะไร <laughs> มาลุมมาตุบกันเลย ข้างบนนี่มังกรเราดันอยู่นะ แล้วผมก็ดันกลางไป นี่ผมก็ทำตัวแบบหายไปครับล้อเล่น อันนี้คือผมรวยมากเลยนะเกมเนี้ย โอเมนโดนผมเหยียบไป เหยียบไป ปัง ชนเข้าไป ผมผมเอาเขาได้อีกแล้วเนี่ย หุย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 ทำไมเพื่อนเขาหันมาหาผมหมดเลยอ่ะอุ้ยต้องหนีแล้วครับทุกคนจังหวะนี้จุกไป จุกไปบอดัมนี่ไม่น่าจะไล่ผมทันนะทุกคน skill ผมมาละ เอ้ยไอหนุ่มพุ่งไปทางไหน <laughs> ไม่เห็นเหรอเรียบร้อยไม่เป็นไรครับได้ครับ ดูดเลือดไปนะ passive ของคีร่านี่ก็ดีใช้ได้นะทุกคนมันดูดเลือดนะ มันมีเวทแวมไพร์แรดโอ้โหแรดยังรอดอยู่บอดัมนี่ไม่น่ารอด เอาเงาชนไป กลางครับ ป้อมกลางที่น่าจะได้นะเผลอๆผมคิดว่าน่าจะจบได้แล้วนะเนี่ย ยังไง พึบ พับโอ้โหจบแล้วชีวิตผม โอเมนจับคาป้อมอย่างนี้ แต่เพื่อนเราน่าจะจบได้นะทุกคนเนี่ยคีปเข้าป้อมแล้ว น่าจะจบไม่ยากนะ โอ้ยเพนมันดื้อว่ะเพนมันดื้อยาว่ะ โจ๊กเกอร์แปะหัวไปครับโอเค ยิง missile ไป จบไหมโจ๊กเกอร์มีอีกคนหนึ่งนะบอดัมนะ ฝังดินอ่ายังไง อึลิกเตอร์โดนงัดตวัดดาบไปหนึ่งทีโจ๊กเกอร์บอกไม่สนแล้วโว้ยไปแล้วยิงยิงลอยเข้าไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม